สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาเดินตลาดเขาวงนะครับ ตลาดเขาวงนะครับ ได้แล้วพี่น้อง
ได้หนู หิวข้าว
ถือข้าวก็ซื้อกับข้าวรองท้องไหมกินอย่างก็ซื้อตัว ซื้ออะไรก็ซื้อตัว โอ้พี่น้อง ปากเป็ดหัวเป็ดก็มีนะครับ
น่ากินเนาะ อันนั้นลาบอะไร
ลาบเป็ด ลาบเป็ดจะกินอะไรก็กินรองท้องไปเลย แล้วคือมันยังอ้อมไปพี่มา
ที่จริงอันนั้นก็น่ากิน
ตลาดสดเขาวงครับพี่น้อง โอ้ไกลเหมือนเนาะ
ไก่บ้านจ้า
อันนี้กับข้าว กับข้าวกับข้าว
นะคะ
สมผักเนาะ แต่สะออน
ไข่มด
โอ้ไข่มดก็มีนะครับไข่มด โอ้บักทัน บักทันหน่วยบักไงแล้ว
10จ้า
20 บาทเนาะบักทันโอ้สะออนเนาะ
จ้า
ตลาดสดก็ไอ้ล่ะเขาวงบ่เขาวงบ่
อืม
โอ้เนี่ยสะอาดชัดเนาะ เนี่ยเพิ่นสะอาดครับพี่น้อง โลเท่าไหร่ โอ้โหเพิ่นบ่บอกราคาดิ
แต่ว่าเนื้องามงามเนาะ
เนื้องามครับ ตอนเนี้ยพี่น้องงามงาม ตลาดสดเขาวงนะครับ
ไม่มีปลานาเนาะ
มี ปลานาไม่มี มีแต่ปลาดุกเลี้ยง อันนี้เนื้อหมูนะครับ
น้ำหมูจ้า
เนื้อหมู
เนื้อหมู อันนี้ปลา
อันนี้ปลา
อันนี้ปลาเลี้ยงเหรอคะ
ปลานาสีขา
อ๋อ อันนี้ขายโลยังไง โอ้โล200ก็
โลหนึ่ง200
แท้ๆแต่เจ้าอยู่ตัวงามเนาะ
ตัวงาม
ฟังไว้
กบเลี้ยง
คน
มะอึก็มี โอ้เขียดน้อยก็มีนะครับโอ้ปูก็มี โอ้ปูก็มีพี่น้อง
ปูเยอะ
โอ้ฝั่งนั้นก็ปู เดี๋ยวขอดูอันนี้โอ้อันนี้เขาเรียกหอยอะไรครับเนี่ย
หอยเลื้อค่ะหอยเลื้อย
โอ้หอยหอย หอยหอย
โลเท่าไหร่ ขีดละ30จ้า
โอ้โลละ300
เขาเรียกหอยอะไรนะคะ หอยเลื้อยค่ะ หอยเลื้อยหาอยู่บนตามภูเขาเมนบอ หอยหายากนะคะ
อันนี้เป็นปูนา ปูนา ปูนา อันนี้เป็นเนื้อวัวสดนะครับ เนื้อโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
200กับ280ค่ะ
โอ้200กับ280
งามเนาะ
เนื้อสวยเนื้อสวย อันนี้เป็นเนื้อหมู ร้านนางกับข้าว กับข้าวร้านกับข้าวไม่มี
ซื้อไปนั่งกินในรถ
เออ
อะไรดี
แพ็คละ10 บาท แพ็คละ10 บาท20 บาท ได้หลายดีเนาะ
อุ้ยอันนั้นเกิดหน่อละ
มันต้องเอาไปปลูก
กระเทียม1 โล
นี่เขียด เขียดอีโม่บ่เขียดลาย
เขียดอีโม
ถุงละจักบาทครับเนี่ย
40 3 ถุง 100ค่ะ
โอ
ฮะถุงเท่าไหร่นะยาย
้
40 บาท
40 บาท
นี่ตี
โอ
โอ้
้ เขียดคนเอาออกเส้นออกแพ้ก็แซ่บ
เอ้ามันอย่างว่าววาวแท้
เขียดคน
แซ่บจ้า
เขียด
เนาะค่ะ ลดหน่อยไม่ได้เหรอยาย80 บาทก็ได้ตี ลดไปได้ ค่ะเอาสักถุงค่ะ สั่งไปคน
ไก่ครับไก่ คือเครียดพี่น้องเลย
จ้าปูหน้าก็ได้ค่ะปู
ปูนาก็มี โอ้หนู อ๋อหนูนาหรือหนูเลี้ยงคะเนี่ย
หนูนาจ้า
โอ้หนูนา เอ้ยอันนี้นกอย่างคะเนี่ย
นกเขาจะมาติดด่าง
โอ้นกเขา นกเขาอีหล่ะ50 บาท
อุ๊ยอันเขียดถุงเท่าไหร่นะ ถุงละ40กับ100ค่ะ
จำกันนั่นแหละ40กับ100นกเขาเอารถนี่50 บาทนึงดอก
เอาไปครัวเนาะ
ไปขัว
อันนี้ดอกแค่ซื้อเอาโลดดอกแค่บ้านเฮาบ่มี
เออดอกแค
โลดอกแค่10 บาทอ่ะต่อยายยายอันนี้ลดให้หน่อย10 บาทไม่ได้เหรอ
โอ้ไม่ได้ค่ะ
ได้แค่นั้นแหละ ตื่น ลูกของหลานติดมา
เอ๊ะหนูตัวนี้
อุ้ยอยากเลย โอ้ซื้อแล้ว
เราซื้อแล้ว
อันนี้ซองตัวใบเศร้าหนึ่ง ตัวนี้เป็นกะปิแซ่บแท้
ตัวนี้ปิ้งแซ่บ ตัวนั่นก็ปิ้งแซ่บ แซ่บอีกแล้วตัวเนี้ยเนาะตัวใหญ่ ตัวโต โอ้ปลาไหลก็มีนะครับ ปลาไหลถุงจักบาทครับเนี่ย โอ้ปลาไหลอันนี้แบบสับ อันนี้ก็นกโอ้
เป็นปลาทังก้า
โอ้ปลาทังก้าก็มีดิ
10 บาทจ้ะ
ปลาทังก้า
หอมเสือคือมันได้ โอ้หอมเลยได้ไหม
ปลากระเตนปลาทังก้านะครับ
หอมอย่างก็ หอมเลยค่ะ หอมเลย หอมไทยเนาะหอมเลย
หอมเลย
ใหญ่ร้อยไหม 10 บาทป่ะยาย จ้าขายมาหมดเลยนี่ ขายมันใหญ่ๆเลย หอมเลยค่ะนะ จ้าไม่ได้ไปดอก กับข้าว
โอ้แมงดาก็มีเหรอครับ
แมงดา
แมงดาก็มี ตะเตน ตะกแตนปลาทังก้าโอ้พี่น้องเบิ่ง ปลาทังก้าโอ้แถวนี้หนูหลายแถววะ เนาะ ใครอยากกินหนูมาแถวนี้เด้อแถว ตลาดนี่หนูมีแต่หนู
เออหนูเยอะเนาะเดี๋ยวเที่ยวหน้าเรามาใหม่
เออหนูเยอะ เออ แถวบ้านเรามันไม่มีขาย
โอ้หนู โอ้ตัวนี้150ตัวหน้าปิ้ง
ตัวใหญ่มากอันนี้ก็หนูมาดูนี่นี่ก็หนู
ระวังเหยียบ
โอ้อันนั้นปลา อันนี้ก็หนู
อุ้ยหนู
โอ้อันนี้ตัวละ100
ถ้าเจ้าได้จากไรอ้อยมันบอกอุ้ยตัวนี้ใหญ่มากดูสิ อ้วนด้วยค่ะ อ้วน
อืม
เป็นตะปิ่งแสบย่างแสบ
อืม ซื้อแล้วเนาะ
เสียดายซื้อมาจากข้างนอกนึกว่าไม่มี
ซื้อแล้วได้ทั้งสองตัวแล้ว
เดี๋ยวถามดูเตาก่อนได้ไหม
อืมอันนี้แมงดาขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
50ค่ะ
โอ้แมงดาแมงดาตัวผู้
อืม
หอมแมงดารับประกันได้
ของป่าของนายนาเยอะเนาะ
ซื้อเต่ากันพี่น้อง
ซื้อเตาหน่อยค่ะ
แม่ค้า
ซื้อเต่าได้ค่ะ ซื้อเต่าได้ค่ะขายบอคะ
เอาแบบ จังใดแบบมีซานไม่มีซานไม่มีอะไร
แต่ว่า
ของคุณแม่
ต้องเอาแบบมีซาน
นี่เด้แบบซานแบบหั่นก็มีแบบนี้ก็มีสองแบบ
นี่200 กว่าบาท
เออ แบบสีแดงๆนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยอย่างนี้
อันนี้299
โอ้
259
แล้วแต่เตาเล็กเตาใหญ่
ครับ อันนี้129
โอ้อันนี้ถูกเนาะแต่ว่ามันดูไม่ทนมั้ง
อันนั้น 230กับ220 230นี่จะเบอร์2 230 220นี่จะเบอร์3
อืม อืม
หน่อไม้
กลับแล้วพี่น้อง กลับ
มะเขือเยอะก็มีแบบเนาะ
ฮะ
มะเขือเงินก็มี
มะเขือ
ซื้อเป็นหน่อย
เออ
มาโซ่แป๊ะ
ผักฮาร์ดบ่มีเนาะผักฮาร์ด ผักฮาร์ดผักฮาร์ด
อันนั้นงามเนาะ
ผักหยัง อืม
เดินระวังสะดุดนะ
กลับละพี่น้องได้ของกินละ ได้ของกินแรงแต่ของกินเที่ยง ยังไม่ได้กินเลย
ของตอนนี้ยังไม่มีกินเลย
เออ ของกินแรง
อยากได้ปลาหมึกปลาบึกฮาอยู่สักครึ่งโล
เขาขายบ่ครึ่งโลขายเป็นโลด้วยนี่
แม่ค้าไปไหนอะ
แม่ค้าเขาเลยโน แม่ค้าแล้วนะ
ยายหนูอยากได้สักครึ่งโลหนูตังไม่พอ
ไม่ได้ค่ะเขาเอ็ดมันอย่างนี้
บอก
ไปเฮ็ดมันที่
บ่ายไม่ได้มันยาก
มันกินบ่ทันแล้วมันตาย
อืม
มันเยอะเกินมันกินไม่ทันแล้วมันตาย
ทำถุงละโลมันไม่มีตังค์
โอเคนะครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับเด้อพี่น้องเด้อ